ดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่จรัสสุดา channel นะคะ วันนี้ก็จะให้ มาชมหลังจากที่เราปาดเจ้าแมมขนเม่นไปนะคะ อันนี้ปาดไปได้ประมาณ สิบถึงสิบเอ็ด สัปดาห์แล้วนะออกมาเต็มเลยนะคะ อันนี้ หนึ่ง สอง สาม นะคะ สี่ อันตรงตุ่มขาวๆนี้ก็เป็นหน่อเหมือนกันนะคะ แล้วก็ ห้า อันนี้ตุ่มแรกหน่อแรกที่มาเลยนะคะอ้าวสังเกตดูนะคะว่า หน่อนี้ อ้าวต้องไม่โฟกัสเดี๋ยวนะคะ นี่มีรากมาเองเลย เดี๋ยวจะ รอให้โตสักพักหนึ่งนะคะ ตรงนี้นะคะนั่นคือรากมัน เดี๋ยวรอให้โตสักพักหนึ่งก็เดี๋ยว จะเด็ดน้องไปชำเพื่อเป็นการขยายนะคะ ดังนั้นเพื่อนๆที่ยังลังเลอยู่นะคะ ไม่กล้าปาดก็ลองปาดดูเลยนะคะ แต่ว่าไม่แนะนำให้ปาดในช่วงที่อากาศชื้นๆหรือว่าฝนตกนะคะ ก็ หลังปาดเสร็จแล้วตัวแผลด้านบนนี้ก็คือระวังไม่ให้โดนน้ำนะคะ โดยส่วนตัวแล้วคือที่สวนก็คือจะทาด้วยปูนแดงบางๆนะคะ เพื่อลดการคายน้ำนะคะ ก็แทนที่เราจะได้เจ้าแคคตัสแค่หน่อเดียวหัวเดียวนะคะ หลังปาดก็ตรงส่วนปลายเราก็เอาไปลงปลูกได้นะคะ แล้วก็ตรงโคนที่เหลือทิ้งไว้ ส่วนต้นนี้เป็นต้นตอต้นกราฟนะคะ ก็จะแตกหน่อใหม่นะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้จรัสสุดา channel ก็ได้ทำการปาดเจ้าเรนโบว์แล้วก็รีวิวให้ดูหลังจากแตกหน่อไปแล้วนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูตัวอื่นนะคะ หลังจากที่ ปาดไปแล้วว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นส่วนหัวของตัวแมมขนเม่นนะคะ ที่ปาดไปนะคะ อันนี้ส่วนหัวเราก็เอามาปลูกร่อรากนะคะ ก็ น้องก็รากเดินดีแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนหัวนะคะที่ปาดออกมาแล้วก็ ที่เด็ดหน่อมาจาก ตัวที่หลังจากปาดแล้วแตกหน่อนะคะ เอามาชำรากนะคะ อันนี้ก็ประมาณ สองสาม เดือนแล้วนะคะ เดี๋ยวจับดู น้องแน่นดีนะคะ อันนี้ก็แสดงว่ารากมาแล้วนะคะ ส่วนต้นนี้ก็หลังปาดเหมือนกันนะคะ ทั้งสองต้นเลย หลังจากปาดยอดไปก็จะได้ฟอร์มกอประมาณนี้นะคะ ถ้าหากว่าใครอยากจะขยายให้ได้เป็นหลายๆกระถางก็ อาจจะเด็ดหน่อพวกนี้นะคะ ไปชำได้นะคะ เด็ดออกไปชำเลย อันนี้เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ อันนี้คือตรงแผลที่เราปาดไปนะคะ แล้วก็แตกหน่อรอบๆต้นนะคะ แต่ถ้าอยากได้ฟอร์มกอก็คงไว้แบบนี้ก็ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าอยากได้หลายๆกระถางก็สามารถเด็ดหน่อพวกนี้ไปปลูกได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นกระบองเงินนะคะ เราก็จะปาดไว้ประมาณต้นนี้ประมาณนิ้วหนึ่งได้นะคะในตัวโคนต้นนะคะ อันนี้มองไม่เห็นตรงกลางแล้ว ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นแมมเข็มเงินเหมือนกันนะคะ อันนี้ตรงกลางที่เป็นรูๆตรงนั้นนะคะ ก็คือเอ่อตรงหัวไม้ที่ปาดไปนะคะ แล้วก็อันนี้แตกหน่อมาเต็มเลยนะคะ แต่ก็ครั้งนี้ก็จรัสสุดา channel ก็จะเก็บไว้เป็นฟอร์มกอแบบนี้นะคะ นี่อันนี้ก็จะเป็นฟอร์มกอสวยนะคะ แต่ก็จะเดี๋ยวจะเด็ดปาดหน่อข้างๆออกบ้าง หรือว่าใครอยากจะให้แตกเพิ่มนะคะ ก็สามารถที่จะ เอ่อไม่ต้องเด็ดนะคะ ก็คือปาดประมาณนี้ ประมาณนี้นะคะ ก็เหลือตรงโคนตอไว้ตรงนี้ มันก็จะแตกออกมาอีก ก็จะกลายเป็นกอที่ค่อนข้าง ใหญ่ขึ้นไปอีกนะคะ กระถางนี้นะคะก็จะเป็นแมมเข็มเงินนะคะ ต้นแม่พันธุ์ของที่สวนนะคะ ซึ่งหน่อที่ได้หลายๆกระถางหลายๆกอก็เกิดจากต้นแม่ต้นนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนยอดที่เพิ่งปาดไปนะคะ รุ่นที่สี่รุ่นที่ห้าแล้วนะคะ อันนี้ก็กำลังจะแตกกอขึ้นอีกนะคะ ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆอยากได้ต้น กระบองเพชรที่เป็นฟอร์มกอ หรือว่าจะขยายได้หลายๆกระถางก็ลองปาดยอดดูนะคะสำหรับวันนี้จรัสสุดา channel ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามจรัสสุดา channel เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ